ถ้าคุณคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กๆ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะยังคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กอีกไหม เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาว แต่อาจจะมีรอยด่างได้ ถ้าไม่ช่วยกันปลูกฝังจิตสำนึก ให้รู้จักถูกผิดแก่พวกเขา เด็กโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรก็ได้ แต่เรื่องที่สำคัญนั่นคือ โตไปต้องไม่โกง
เพื่อนเขาโกงขโมยตังค์ครับ เพราะว่าตอนป.3ครับเขาทำหลายคนมันแค่คนเดียว
คนที่โกงมักจะลอกเพื่อนแล้วก็ เล่นการพนันค่ะ
คนโกงเป็นคนไม่ดีโตขึ้นผมจะเป็นคนดีครับ ต่อไปหนูจะไม่โกงค่ะ
ความเป็นธรรมเนี่ยก็คือว่าคนที่จะไม่โกงนะคะท่านอาจารย์คือคนที่ต้องเห็นความถูกต้อง ความถูกต้องในที่นี้คือเราจะไม่เอาเปรียบใครและขณะเดียวกันถ้าเราเห็นมีใครเอาเปรียบกันอยู่ตรงหน้าเราจะทนไม่ได้เพราะมันไม่เป็นธรรมเพราะมันไม่ถูกต้องนะคะ
อ๋อ เช่นเขาเลือกปฏิบัติ
ยก เขาเลือกปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเราจนกว่าเป็นเพราะว่าเราพิการเป็นเพราะเราเป็นโรคบางอย่างหรือว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นอีกคนที่ไม่ใช่พวกเขา
อืม อืม
หรือไม่ใช่เป็นเพราะเราเท่านั้นแต่เราเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่ตรงหน้าและเรากล้าที่จะยืนขึ้นมาแล้วบอกอย่าทำอย่างนี้มันไม่ถูก
อืม
และการกล้าขึ้นมายืนอย่างนั้นเนี่ยมันมีต้นทุนเพราะว่าคนอื่นก็อาจจะแม้อยากดังเหรออะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมคะทำเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่กลัวคนอื่นเดือดไม่กลัวที่บ้านจะเดือดร้อนหรือไงคนที่กล้าจะยืนขึ้นมาแล้วบอกชี้นิ้วบอกว่าอย่างนี้มันไม่ถูกเธอจงแก้ไขพฤติกรรมนั้นซะต้องเป็นคนที่รักความเป็นธรรมในขณะเดียวกันถ้าเขาสามารถยืนแล้วพูดอย่างนี้ได้เนี่ยก็แปลว่าเขาก็เป็นคนที่
อืม
จะไม่กระทำเช่นนั้นกับคนอื่นเช่นกันเพราะฉะนั้นความรักความเป็นธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากและการที่จะรักความเป็นธรรมได้เนี่ยข้อแรกก็คือว่ากติกาต้องทำให้เหมือนกันทุกคนเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าอะไรคือเราไม่ต้องท่องได้ถ้าเรามีความเป็นธรรมคือก็เขาบอกว่าอย่างเนี้ยกฎหมายมีเพื่อความสันติภาพสันติสุขของสังคมมนุษย์เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกอย่างนี้เราก็ต้องทำมันเป็นกติกา
อืม อืม
เราจะไม่บอกว่าเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องของเรากฎหมายไม่ได้บอกไว้เราจะไม่มีวันพูดอย่างนั้นเด็ดขาดเพราะว่ามันไม่ถูกต้อง
จิตสำนึก ที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่ ห้าข้อห้าคำแค่ทำให้ได้ เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเอง ข้อ 1 ซื่อสัตย์ข้อ 2 รับผิดชอบ ข้อ 3 รักในความเป็นธรรม ข้อ 4 พอเพียง ข้อ 5 ทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำง่ายไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกงลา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 โตไปไม่โกง
การร้องการ ลำหรือว่าการเต้น เป็นสมองซีกขวาทำงาน แล้วเมื่อเอาเนื้อดีๆใส่เข้าไป สมองซีกขวาเนี่ยจะเอามาไว้เป็น จิตใต้สำนึกทันที
อืม
แล้วมันก็จะเป็น ตัวควบคุมกำกับคนคนนั้น ถึงแม้ว่าร่างกายนี้จะดับสลายไปก็ตาม
อืม
แต่จิตที่จะเหลืออยู่นั้นน่ะ ส่วนที่เป็นจิตที่เรียกว่าจิตสำนึกมันจะติดคนคนนั้นไป
โอ้
สู่สิ่งที่ดีงามหรือสิ่งที่สวยงามต่อไป
อ๋อตกลง
อันนี้เป็นความลึกซึ้งของ
อืม
สมองซีกขวา
อืม
เพราะงั้น ผมว่าสื่อตรงนี้ เป็นสิ่งที่ดีหนึ่งมีการร้องมีการเต้น เอาสมองซีกขวามาทำงาน แล้วก็เอาความสิ่งที่ดีๆทั้งหลายเนี่ยมาใส่ในเนื้อร้อง เพราะงั้นจะบรรจุเป็นสภาวะธรรมอยู่ในสมองซีกขวา